ดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลย เริ่มต้นกันนะครับ ตัวหลักที่เราจะต้องติดตั้งกันก่อนเลยก็คือเรื่องของคันศรนะครับ ซึ่งจะมีมาให้พร้อมกับสตริงที่ใช้ในการทำงานนะครับ เป็นคันศรขนาด 80 ปอนด์นะครับ กับอุปกรณ์ตัวนี้ทำความเร็วได้ถึง 235 ฟุต per sec นะครับ เขาจะมีประกับมาให้เราทั้งหมด 3 ตัวครับ ใช้ประกบหน้าหลัง คำว่าประกบหน้าหลังเนี่ยเราหันด้านที่มีร่องนะครับ ออกด้านนอกนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ออกด้านนอกเหมือนกันแต่หันเข้าหาตัวเรานะครับ โดยจะมีตัวเล็กอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆเอาไว้สำหรับรองน็อตนะครับ ใส่เข้าไปที่ร่องด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านหลังร่องก็หันเข้าในแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไป ในตัวโครงปืนของเรานะครับ เท่าที่ผมเคยทำมาตัวนี้น่าจะต้องไขน็อตออกนิดนึงเพราะจะไขมาตึงพอสมควร ซึ่งเขาก็ได้ให้ประแจมาแล้ว นะครับ ประแจตัวนี้จะทำหน้าที่ ไขน็อตทั้งหมด 2 ตัวนะครับ เราคลายตัวนี้ก่อนเพื่อให้ใส่คันศรเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ปรับเข้าไขเข้า โดยที่จะมีเส้นสีแดงให้เราเล็ง นะครับ ว่ากึ่งกลางดีหรือยังนะครับ พอเราเห็นว่ามันได้ตรงกึ่งกลางดีแล้ว เราก็จะเริ่มกวดน็อตให้แน่นกันเลยครับ หลังจากไขน็อตหรือกวดน็อตไปพอตึงมือดีแล้วเนี่ย เราก็จะมาเริ่มติดตั้งในส่วนประกอบต่างๆ เพิ่มเติมเช่นศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ ใส่เข้าไปที่รางพิคาทินี่ด้านหลังนะครับ โดยจะมีปุ่มหมุนน็อตนะครับ เพื่อให้มัน ติดตั้งได้แน่น ส่วนตัวผมคิดเองแล้วมันก็คงจะตรงกับทฤษฎีตรงที่ว่า ผมเอาไว้ไกลสุดร่องสุดท้าย เพื่อที่ว่า ระยะศูนย์ในการเล็งจะได้ยาวที่สุด เวลาเราเล็งเนี่ยความคลาดเคลื่อนมันก็จะน้อยสุด นะครับ มาดูเรื่องศูนย์หน้ากันดีกว่า ที่ให้มาก็จะเป็นศูนย์หน้า fiber optic เท่าที่เคยประกอบมาค่อนข้างจะทำ fitting มาดีพอสมควร โดยที่จะเป็นร่องสล็อตด้านหน้าให้เราใส่ลงไปนะครับ มีประแจมาให้อีกหนึ่งตัวนะครับ หมุนน็อตตัวนี้เข้าไป ที่ผมไขมาอย่างนี้เพราะว่า น็อตตัวเมียก็จะอยู่ฝั่งขวาอย่างนี้ นะครับ ผมรู้สึกว่าหมุนเข้าง่ายดี จะมีเจ้า grip มือมาให้ ซึ่ง grip มือของเขาเนี่ยก็ อยู่ที่คนชอบนะครับ บางคนชอบก็อาจจะว่า มันมีประโยชน์ดี แต่ถ้าคนไม่ชอบอาจจะบอกว่ามันเกะกะ แต่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีใช้งานให้ครับ ผมถอดน็อตออกเลยดีกว่าเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่ใช้รางพิคาทินี่ที่มีร่องอย่างเงี้ย ไอ้เจ้าน็อตที่ร้อยรางเนี่ยนะครับมันจะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นตัวล็อกในร่องของรางนะครับ ให้มัน นิ่งอยู่กับที่ ไม่วิ่งไปวิ่งมาหน้าหลังนะครับ เห็นไหมครับ ทำไมผมไว้ฝั่งซ้ายหมดทั้งๆที่ผมเป็นคนชอบไว้ฝั่งขวาเพราะว่าหัวน็อตเนี่ยจะได้อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับโดยที่ด้านขวาของเจ้ากริปมือเนี่ยจะมี ร่องหกเหลี่ยมที่เอาไว้ล็อกน็อตตัวเมียหรือน็อตตัวนี้นะครับ ให้มัน อยู่ได้ ผมติดไว้กลางๆก่อนนะครับสำหรับคนที่ ใช้อุปกรณ์เพิ่มเช่นเลเซอร์หรือไฟฉายติดตั้งเพิ่มก็จะมีที่ติดตั้งด้านหน้าเพิ่มขึ้น นะครับ สตริงครับเราจะใส่ยังไง สั่งซื้อไปเขามีอุปกรณ์เปลี่ยนสายมาให้เลยครับ จะเป็นเจ้าตัวนี้ครับ อุปกรณ์ช่วยขึ้นสายของเขานะครับคล้องเข้าไปครับตัว ยึดสลิงตัวจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ ด้านนอกนะครับแต่สำหรับตัวนี้เราใส่ด้านในเอาไว้จะมีร่องมาให้เราสองร่องในแต่ละฝั่งนะครับ ใส่ไว้ที่ด้านใน ร่องในตัวนี้นะครับ ครับให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เราก็ต้องขึ้นสายมันขึ้นมาก่อนนะครับอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการผ่อนแรงด้วยนะครับผมใช้หัวเข่าดันเลยครับ เราจะมาใส่สายสตริงกันยังไงนะครับ สอดผ่านที่รูนี้ครับ ทะลุออกมาจากด้านหลังอย่างนี้แล้วมาคล้องไว้ที่ร่องด้านนอกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ปืนจะเข้าเซฟแล้วนะครับไม่สามารถยิงได้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ คล้องเข้าไป จัดให้ดีนะครับให้มันอยู่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เหมือนฝั่งนู้นร้อยผ่านรูออกมาก่อน แล้วค่อยมาคล้องที่ร่องด้านนอกนะครับ จัดให้ดี เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องยิงออกไปลั่นออกไป ทีเดียวให้มันอยู่ในร่องในรอยเลยนะครับ ให้เข้าหลูปเข้าร่องของเขาเรียบร้อย ยิงเลยครับ ไม่ได้ครับ ปลดเซฟไม่ได้ครับยังไม่ได้ใส่ลูกแต่เขาจะมีอุปกรณ์เล็กๆมาให้เราตัวหนึ่ง คือเจ้าตัวนี้นะครับ หาร่องบากออกด้านนอกก็ได้หรือว่าจะตั้งขึ้นก็ได้นะครับเคลียร์ไปที่สลักตัวหนึ่งครับ ด้านในนี้ มันก็จะทำให้เราสามารถปลดเซฟได้ ครับ เรียบร้อยละ ปลดเซฟได้ละ นะครับต้องมีตัวนี้อย่าทำหายนะครับเดี๋ยวต้องไปหาอย่างอื่นมาทดแทนกันเสียเวลาเปล่าๆนะครับ แค่นี้เองครับ เราก็สามารถเหนี่ยวไก การขึ้นสายของเราเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องจักรเครื่องมืออะไรใดๆเพิ่มแค่เจ้าตัวที่เขาแถมมาให้นี้ชุดเดียว นะครับ เราก็เปลี่ยนสายหน้าไม้ของเราได้แล้วนะครับ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ ยังไงต้องขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยกันอุดหนุนสนับสนุน ร้าน Signal Sport ของเรามาตลอดนะครับ ขอบคุณมากเลยครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม